ปุ่ม AssistiveTouch นะฮะคือปุ่มนี้นะฮะปุ่มที่เลื่อนไปเลื่อนมาได้เนี่ยนะฮะ ก็อันดับแรกก็เข้าไปที่เมนูก่อนนะฮะ อันนี้เราเข้ามาแล้วถอยกลับไปก่อนนะฮะอันนี้เมนูนะฮะเมนูเริ่มต้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็เลื่อนไปที่ การช่วยการเข้าถึงนะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะฮะ ก็จะเจอนะปุ่มลัดการช่วยการเข้าถึงนะฮะแล้วก็กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็จะเจอนะฮะ ปุ่ม AssistiveTouch นะฮะอันนี้เขามีลูกศรอยู่ด้านหน้านะฮะคือปุ่มตอนนี้ใช้งานได้อยู่นะฮะ วิธีการจะปิดเราต้องลองปิดดูก่อนนะฮะเราเอาติ๊กให้ลูกศรออกไปนะฮะ แล้วก็กด3ครั้งที่ปุ่มโฮมไวๆเลยนะฮะกดต่อเนื่องกันนะฮะ1 2 3นะฮะ ลองใหม่นะฮะอันนี้ยังไม่ขึ้นนะฮะเรากดใหม่นะฮะ1 2 3นะฮะ นะ นะฮะจะขึ้นมาแล้วนะฮะต้องกด3ครั้งต่อเนื่องนะฮะจะขึ้นมาถ้ากด2ครั้งบางทีจะไม่มีปุ่ม AssistiveTouch ขึ้นมานะฮะ อันนี้เราก็ทำการปิดโดยการ ติ๊กที่ปุ่มนะฮะ ตัว AssistiveTouch ก็จะหายไปนะฮะ นี่นะฮะอันนี้สมมุติเราเข้ามาเปิดนะฮะเราจะเข้ามาเปิดแล้วก็ นะฮะเราก็กดติ๊กด้านหน้าให้เกิดลูกศรให้เกิดคลิกด้านหน้าให้มีลูกศรด้านหน้านะฮะแล้วกด3ครั้งนะฮะ1 2 3นะฮะเราจะขึ้นมาแล้ว นะแล้วก็กด1ที นะฮะจะขึ้นมานะฮะสังเกตจะขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเราก็กลับไปที่หน้าปกติได้เลยนะครับอันนี้ นะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ